ทางรายการเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของเราวันนี้ เราก็ยังมีเรื่องราวของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับหรือ ที แม็ก นะครับในชื่อย่อของ Thailand Mine Action Center กันนะครับติดตามชมกันได้เลยครับ
คณะทีมงานเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นได้ร่วมเดินทางไปกับศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาในกิจกรรมการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่การปฏิบัติงานของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติณ ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านอำเภอเมืองจังหวัดตราดนำโดยพลโทอรรถนพศิริศักดิ์หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติพร้อมด้วยคณะสื่อมวลชนเพื่อประชาสัมพันธ์ความก้าวหน้าในการทำงานของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติพบว่าในระหว่างเขตชายแดนไทยกัมพูชายังมีพื้นที่อันตรายจากทุ่นระเบิดและกับระเบิดเป็นจำนวนมากซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ประสบกับปัญหาความขัดแย้งมากมายตลอดแนวชายแดนทั้งสี่ด้านของประเทศและการแก้ปัญหาความขัดแย้งส่วนใหญ่มักจบด้วยการใช้ความรุนแรงการใช้อาวุธและการใช้ทุ่นระเบิดซึ่งเป็นอาวุธที่นิยมใช้อย่างกว้างขวางในขณะนั้นทำให้พื้นที่ชายแดนรอบประเทศไทยมีปัญหาอย่างมากเกี่ยวกับทุ่นระเบิดและสรรพาวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิดซึ่งส่งผลกระทบความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและเป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจการพัฒนาชุมชนตามแนวชายแดนรวมถึงการพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวชายแดนร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านตามนโยบายของรัฐ
ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติเนี่ยจัดตั้งเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับภารกิจเนี่ยก็คง เนื่องจากพันธกรณีจากอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ประเทศไทยได้ร่วมลงนามนะครับ มีอยู่สำคัญอยู่ห้าอย่างครับก็คืออันแรกเนี่ยก็คือว่า แจ้งเตือนให้ความรู้ให้กับประชาชนให้ตระหนักถึงภัยจากทุ่นระเบิดอันที่สองก็คือช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากทุ่นระเบิดประการที่สามก็คือว่าต้องทำลายทุ่นระเบิดที่มีอยู่ในคลังให้แล้วเสร็จภายในสี่ปีประการที่สี่ก็คือต้องทำลายทุ่นระเบิดที่มีอยู่ในพื้นดินเนี่ยนะครับ ทั้งหมดภายในสิบปีสุดท้ายก็คือว่าห้ามผลิตจำหน่ายหรือโอนทุ่นระเบิดนี้ให้กับให้กับ องค์กรอื่นๆนะครับ ทุกอย่างที่ทำเนี่ยเราสามารถทำได้ดีนะครับในเรื่องของการแจ้งเตือนให้ความรู้กับประชาชนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราทำแจ้งเตือนให้ความรู้เนี่ยได้ถึงประมาณ หกแสนกว่าคนนะครับเรื่องการทำลายทุ่นระเบิดในคลังเนี่ยเราทำได้เรียบร้อยเลยนะครับจาก การมีจำนวนทุ่นระเบิดที่อยู่ในคลังเนี่ยประมาณเกือบ สี่แสน ลูกเราได้ทำลายจนเหลือ สามพัน กว่าลูกเศษนะครับไว้สำหรับการศึกษานะครับงานสำคัญที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คือการสำรวจพื้นที่ทุ่นระเบิดในประเทศไทยเนี่ยเราตรวจพบใน ยี่สิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตรจนถึงบัดนี้เราทำไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแต่ว่า ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยก็คือประมาณ ห้าร้อยสี่สิบแปด ตารางกิโลเมตรนะครับ เราได้เคย ต่อระยะเวลาการเก็บกู้ออกไปนะครับซึ่งจะถึงระยะเวลา deadline เนี่ยในเดือนพฤศจิกายนปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ นั้นสิ่งที่ศูนย์การทุ่นแห่งชาติเนี่ยคิดจะทำต่อไปก็คือว่าเราปรับแนวคิดในการทำงานจากเดิมเนี่ยในการเก็บกู้เนี่ยเป็นการเก็บกู้แบบแบบแบบปกตินะครับซึ่งแน่นอนที่สุดครับมีความปลอดภัยแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยใช้เวลาในการดำเนินการมากเราก็เลยเปลี่ยนแนวแนวความคิดซึ่งเป็นแนวความคิดของสากล ยู เอ็น ได้ได้พัฒนาแนวคิดเขาเรียกว่าการปรับลดพื้นที่ใช้ภาษาเทคนิคว่า land release นะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยเราได้ดำเนินการทำที่เราพาคณะสื่อมวลชนคณะส่วนราชการ เอ็น จี โอ องค์การบริหารท้องถิ่นส่วนท้องถิ่นมาเนี่ยก็เพื่อ ให้ รับรู้รับทราบถึงเรื่องนี้นะครับแล้วก็ดูว่าทิศทางเราทำต่อไปในอนาคตเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จ พอสมควรนะครับเพราะว่าผมก็ได้ไปประชุมในระดับนานาชาติที่องค์การสหประชาชาติมาทุกครั้งนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆเนี่ยถือว่าประเทศไทยทำได้ดีครับ
ดังนั้นเพื่อให้ความเป็นอยู่ของชุมชนตามแนวชายแดนมีความปลอดภัย ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติจึงได้ดำเนินการกวาดล้างเก็บทุ่นระเบิดและสรรพวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิดในพื้นที่สนามทุ่นระเบิดจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดให้หมดสิ้นภายในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ สะสม ผลิตและโอน และการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งลงนามไว้เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ กรุงออตตาวา ประเทศแคนาดา และมีผลบังคับใช้ต่อประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยการประชาสัมพันธ์ แจ้งเตือน และให้ความรู้เกี่ยวกับภัยอันตรายจากทุ่นระเบิด การเก็บทุ่นระเบิด การทำลายทุ่นระเบิด และรวมถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากทุ่นระเบิด สรรพวุธระเบิด และการดำเนินงานด้านกิจการพลเรือนในการช่วยเหลือ ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติจึงได้พาคณะสื่อมวลชนเข้าพื้นที่แนวชายแดนประเทศไทยเพื่อชมการปฏิบัติงานของหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่สองในขั้นตอนปฏิบัติการกวาดล้างทุ่นระเบิดที่ยังไม่ระเบิดรวมถึงการป้องกันระวังภัยที่อาจเกิดขึ้นด้วยอุปกรณ์การป้องกันและการใช้เครื่องมือในการค้นหาวัตถุระเบิดที่อยู่ในดิน
การเก็บกู้แบบเก่าเนี่ยต้องต้องเรียนงี้ครับว่ามูลฐานประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตรที่เป็นพื้นที่ทุ่นระเบิดเนี่ยมันเกิดจากการสำรวจนะครับแต่การสำรวจครั้งนั้นเนี่ยเขาใช้ว่าใช้คำว่า Landmine Impact Survey คำว่า Impact เนี่ยก็คือผลกระทบต่อวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน เรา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 ก็ได้ดำเนินการโดยใช้ฐานข้อมูลนั้นเนี่ยแต่ระยะหลังเนี่ยเรามาตรวจสอบว่าในหลายพื้นที่นะครับ ไม่น้อยเลยบางพื้นที่ก็ถึงประมาณ ห้าถึงหก ตารางกิโลเมตรเนี่ยเมื่อเราทำการเก็บกู้ แบบปกติเนี่ยเราไม่พบอะไรเลยนั่นแสดงว่าข้อมูลนั้นเนี่ยอาจจะไม่มีอยู่จริงนะครับเราก็เลยปรับ การเก็บกู้แบบแบบพื้นที่ที่ว่าเนี่ยต้องที่ต้องให้เจ้าหน้าที่ไปไปทำการสำรวจ บนพื้นที่เรียกว่าเกือบจะเอ็กซเรย์ทุกตารางนิ้วเนี่ยนะฮะมาใช้วิธีการปรับลดพื้นที่แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถปรับลดพื้นที่ได้เนี่ยมันก็มีขั้นตอนต่อไปเรียกว่า technical survey นะครับก็เริ่มเอาใช้เครื่องมือเริ่มใช้เอาสัตว์ปัจจุบันเราใช้สุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดมาสำรวจตรวจสอบดูว่าเอ๊ะ พื้นที่นี้ปลอดภัยจริงหรือเปล่าถ้าไม่ปลอดภัยปั๊บเนี่ยเราสุดท้ายก็คือเป็นพื้นที่ที่ พอจะเชื่อแล้วว่ามันเป็นสนามทุ่นระเบิดเราก็ใช้วิธีการเก็บกู้แบบเดิมเนี่ยมาสำรวจนะครับนั้นนั้นจากกรรมวิธีดังกล่าวเนี่ยมันเป็นกรรมวิธีที่ผ่านการยอมรับจาก องค์การสหประชาชาตินะครับหลายประเทศที่เป็นประเทศภาคีก็ใช้แนวคิดนี้นั้นเชื่อว่าเชื่อว่าแนวคิดดังกล่าวเนี่ยจะทำให้การเก็บกู้กวาดล้างทุ่นระเบิดของไทยเนี่ยมีวิวัฒนาการสูงขึ้น
และพาคณะสื่อมวลชนเข้าพื้นที่ชมการทำลายวัตถุระเบิดของหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่สองอีกด้วย การทำงานของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติยังไม่หมดลงเพียงเท่านี้ ความตั้งใจที่จะช่วยให้ประชาชนตามแนวชายแดนไทยได้กลับคืนสู่ความปลอดภัย ยังคงเป็นแรงกระตุ้นเตือนใจให้พวกเขาทำงานกันอย่างเต็มความสามารถ ซึ่งยังคงดำเนินไปบนแผนงาน Land Release ซึ่งเป็นการปรับลดพื้นที่อันตรายที่ระบุไว้ชัดเจน และการดำเนินกรรมวิธีทั้งหมดที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มรูปแบบของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ จะช่วยให้ราชอาณาจักรไทย สามารถปฏิบัติตามพันธกรณีของตน ภายใต้อนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลได้ รวมถึงปกป้องรักษาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนตามแนวชายแดน เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นได้อย่างแน่นอน
ท่านคงเห็นแล้วว่าพื้นที่จันทบุรีตราดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ ถ้าพื้นที่เนี้ยสามารถออกไปทำประโยชน์ได้นะฮะมันก็จะมีการส่งเสริมเกียรติภูมินะครับฐานะของประเทศไทยในเวทีนานาชาติให้สูงขึ้นนะครับ บนพื้นฐานความปลอดภัยของประชาชนนะครับ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ของประเทศเพื่อนบ้านดีขึ้นครับ
ครับท่านผู้ชมครับ การทำงานของหน่วยงานนี้เนี่ยนะครับดูว่าในแต่ละปีเนี่ยนะที่ผ่านไปผ่านไปเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ปฏิบัติงานนะครับ หรือผู้ที่ลงไปนะครับ ปฏิบัติงานเนี่ยเขาต้องอยู่กับความเครียดเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไรทุกย่างก้าวเนี่ยหมายถึงชีวิต หมายถึงความพิการนะครับ เราซึ่งอยู่แนวหลังเนี่ยเห็นอย่างนี้แล้วนะครับ เราควรจะให้กำลังใจกับเขาเหล่านั้นหน่อยนะครับ มาช่วยกันเผยแผ่ให้กำลังใจกับผู้ปฏิบัติหน้าที่กันครับ รายการเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นในวันนี้นะเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้ว ผมรณภูมิโอสถาพันธ์และทีมงานนะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกับทางรายการได้ใหม่นะครับ ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับอาทิตย์นี้ สวัสดีครับ